อ่าสวัสดีครับ เนี่ย บ่อตกปลายิ้มนะ ที่ผมเคยแนะนำว่าเขาจะลงกระพงบุฟเฟ่นะ ตอนเนี้ยปลาเขาเอามาลงละ ลงเมื่อวาน ลง ลงสองฝั่งเลยนะ ลงปลารวม อันเนี้ย ลงกระพงอย่างเดียว มีช่อนด้วยมั้ง เออ แต่ตอนเนี้ยเขาเป็นแบบ เอ่อ ตกช่างออก โลร้อยห้าสิบ เอ่อ ก็สมมุติว่า ค่าคันร้อยหนึ่งก็ บวกกันไปลบกันไป คือแล้วเดี๋ยวรอสักพักให้ฝนซาซาหน่อย ก็จะมีการอาจจะจัดบุฟเฟ่ต์อันนี้ก็เหมือนทดลองน้ำทดลองปลาดูก่อน อ่าแต่บุฟเฟ่ต์มีแน่นอน เดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งตอนนี้ถ้าใครต้องการปลาด่วนก็มาเอาได้เลย โลร้อยห้าสิบมาตกเอา อ่าปลาเขาจะอยู่ไซส์โลหนึ่งโลสองโลสามนะเห็นเขาว่าอยู่อ่าสองบ่อเลยเนี่ย เหยื่อสดเหยื่อปลอมได้นะเออเหยื่อสดเหยื่อปลอมเนี่ยเหยื่อสดเหยื่อปลอมได้ เออ เนี่ยทางถ้าไปมันออกออกกระทุ่มแบนได้ ออกพุทธสาครได้ อันนี้นวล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 จันทร์หรือวปออะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจเนี่ยไปทางเนี้ย ถ้าคนพื้นที่แถวเนี้ยสวนหลวงเขาจะรู้อยู่ โอเค เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะตกปลาขึ้นมาให้ดูไซส์หรือ ตกง่ายหรือยังปลากินง่ายหรือยังโอเคไหมครับ โอเคครับ ครับครับสวัสดีครับ อืม โดนแล้ว เนี่ย เนี่ยกระพงมาละเข้าข้างครับไม่เป็นไรครับ ตัวอ้วนเลยครับผม เนี่ยหัวจิกน้าหนุ่มเขาหัวจิกหลังแบก แล้วก็ปลายางเรานะครับผมสีมรกต โอเคครับผม มาแล้วครับ เนี่ย อ่า เนี่ย เนี่ย ปลายาง ปลาไม่เจ็บครับ สบายสบายแข็งแรง เนี่ย